The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอกนะครับ Google นะครับยืนยันแล้วครับว่าโครงการ Privacy Sandbox นะครับ โครงการที่ตั้งใจจะปฏิวัติระบบโฆษณาออนไลน์ และปกป้องข้อมูลผู้ใช้นะครับ ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการแล้วครับ นี่ถือเป็นข่าวร้ายนะครับสำหรับผู้ใช้ Chrome กว่า 3,000 ล้านคนทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงผมด้วยครับ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วครับ Google เนี่ยฮะเริ่มพัฒนาโครงการ Privacy Sandbox เพื่อหาทางแทนที่คุกกี้ของบุคคลที่ 3 หรือ Third Party Cookie นะครับ ที่ใช้ติดตามพฤติกรรมการท่องเว็บของผู้คนทั่วโลกนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย Google ก็ยังยืนยันว่าต้องยุติโครงการนี้ลง เพราะอัตราการนำไปใช้งานจริง ต่ำกว่าที่คาดไว้มากนะครับ โดยการตัดสินใจครั้งนี้นะฮะ ถือเป็นการกลับลำครั้งใหญ่ของ Google ครับ หลังจากที่บริษัทคู่แข่งอย่าง Apple และ Microsoft เนี่ย ต่างออกมาเตือนผู้ใช้ว่าควรหยุดใช้ Chrome ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยส่วนตัวนะครับ แต่แม้จะโดนเตือนยังไงก็ตาม Chrome เนี่ยก็ยังคงเป็นเบราว์เซอร์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ด้วยส่วนแบ่งตลาดที่มากกว่า 70%ทั้งบนมือถือและเดสก์ท็อปครับ โดยนักวิเคราะห์หลายรายนะครับ มองว่าความนิยมของ Chrome เนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับ แม้ผู้คนเนี่ยจะเริ่มกังวลเรื่อง Privacy มากขึ้นนะครับ Google เองก็พยายามผลักดันเบราว์เซอร์ใหม่นะครับ อย่าง Gemini in Chrome ที่ผนวกระบบ AI เข้ามาช่วยใช้งานนะครับ แต่ก็ยังมีรายงานว่าระบบนี้เนี่ยอาจเก็บข้อมูลผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่าเดิมเสียอีกนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โครงการที่เคยถูกวางให้เป็นอนาคตแห่งความเป็นส่วนตัว กลับกลายเป็นสิ่งที่ Google เนี่ยต้องพับเก็บลงไปนะครับ และผู้ใช้ Chrome กว่า 3,000 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงอยู่ภายใต้ระบบโฆษณาที่ติดตามพฤติกรรมผู้ใช้ต่อไปครับ และนี่คือสรุปทั้งหมดจาก The Guide IT นะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อีกเนี่ย ผมฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ